สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับ ผม นำตัว Boeing 737 เนี่ยนะครับ มาลงที่เกาะสมุย ทีนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตดูนะครับ มันจะมุมมองมันจะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไอ้มุมมองที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ มันเป็นมุมมองจากแว่น VR ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่า ใช้แล้วมันเป็นยังไงนะครับสำหรับไอ้ตัวแว่น VR นี้นะ เบื้องต้นก็คือเนื่องจากว่าคอมผมมันไม่แรงเท่าไหร่นะครับ มันก็เลย ทำให้ภาพที่แสดงออกมาที่แว่นเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่ได้ตั้งสเปคให้มันสูงมาก แต่ว่า ถ้าเกิดว่าสังเกตดูนะ มันก็ยังพอมองเห็นนะครับ พวกคอร์ด พวก heading หรือว่า knob ต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับ มันก็สามารถกดแล้วก็ ใช้ได้ปกตินั่นแหละนะครับ แต่ เวลามองเนี่ยนะครับ ตัวหนังสือถ้าเกิดว่าเราอยากจะอ่านอะไรเงี้ย มันอาจจะมองยากแล้วก็อ่านยากนิดนึงนะ แต่ว่าโดยรวมมันก็ดีนะครับ มันทำให้เราเห็นมุมมองที่มันอิสระขึ้น แล้วก็ เวลาเราอยากจะมองซ้ายมองขวาอะไรแบบนี้ มันก็จะทำให้เรามองได้ง่ายขึ้นนะ แล้วก็แบบตอนนี้นะครับ เครื่องมันจะเข้าสู่ คอร์ดสุดท้ายของรันเวย์แล้วนะครับ ก็ เนี่ย รู้สึกว่าตอนนี้ก็บิน autopilot มาเรื่อยๆนะครับ ให้มันเกาะพวก ไอ้พวกแนวร่อนพวกอะไรมา ก็เราสามารถมองซ้ายมองขวาเพื่อเช็ค ไอ้พวก ภูมิทัศน์ภายนอกแล้วก็พวก indicator ต่างๆ ภายในห้องนักบินได้นะครับ จากปกติเนี่ย ถ้าเกิดว่าที่เราเล่นใช่ไหม มันก็จะ fix view อยู่แค่วิวเดียวใช่ไหมครับ แต่เวลาเราอยากมองซ้ายมองขวาเนี่ย เราก็จะ
500.
หมุน เวลาหมุน หน้าจอนะครับ หมุนมุมมองซ้ายมุมมองขวา แต่พอมันมาเป็นแว่น VR เนี่ย มันสามารถแบบ กวาดสายตาได้ หรือว่าสามารถที่จะแบบว่าหันชำเลือง หรือว่า โยกซ้ายโยกขวาเพื่อดูมุมมองอะไรแบบนี้ได้ สำหรับผมนะ ประสบการณ์การเล่นนี้แบบดีมากเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ที่ มุมมองปกติมันให้ไม่ได้นั่นก็คือ ทุกคนเห็นแบบเนี้ยมันเหมือนกับ ก็ไม่ได้ต่างกันกับหน้าจอปกติทั่วไปเท่าไหร่ใช่ไหม แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถมองซ้ายมองขวาเงยหน้าอะไรแบบเนี้ยแล้วมันเห็นแบบว่าวิชวลที่ โอ้โห มันเป็นประสบการณ์ที่แบบดีมากเลยนะ มันเหมือนกับเราอ่ะไปนั่งอยู่ในห้องนักบินจริงๆเลย เหมือนแบบอารมณ์ประมาณว่า
Approaching minimum.
ที่ทุกคนเห็นตอนเนี้ยนะครับ มันก็แค่ ความกว้างจากจอซ้ายไปจอขวาใช่ไหม
Minimums.
จากด้านซ้ายของจอไปด้านขวาของจอ แต่มุมมองที่คนใส่แว่น VR เห็นก็คือ มันยาวเป็นเมตรเลยนะครับ เป็นเมตร 2 เมตรเลยที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ จากด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ย แล้วก็เนี่ยตอนที่เราจะแต่งตัวลงจอดอะไรแบบเนี้ย มันก็สามารถแบบ มองแล้วก็สังเกตอะไรได้แบบง่าย แล้วก็แบบ มันมีพูดง่ายๆ คือมันมีอิสระในการมอง ไม่ว่าจะเป็น ซ้ายขวาบนล่างอะไรแบบเนี้ย หรือถ้าเกิดว่าเราอยากจะ เห็นมุมมองที่อยู่ด้านหน้า แล้วก็แค่ขยับแล้วก็ยื้อไปด้านหน้า มันก็จะเนี่ย คือ มันจะเป็นมิตินะแบบตรงหน้าจอตรง panel ด้านบนน่ะแผง autopilot กับไอตัวพวก
1,000.
จอไอที่เป็นแสดงค่าต่างๆ ด้านล่างเนี่ย คือ ของจริงเนี่ยมันแบบมันมีมิติมากนะครับ แล้วเวลาเรายื้อหรือชะเง้อไปดูด้านหน้าอะไรแบบเนี้ยปรับมุมมองอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นอิสระแล้วก็ให้ประสบการณ์ที่ดีนะครับ แล้วมันจะทำให้การบินแล้วก็การ land นี้ ดีเหมือนปกติไหม อันนี้เป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับ ที่ใช้กับเครื่องบินลำใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูการ landing กันครับว่า เป็นยังไง เนี่ยนะฮะ มันก็ ดูสำหรับผมนะมันสังเกตง่ายแล้วก็บินง่ายกว่า
500.
หน้าจอที่เราเล่นกันปกตินะ ที่มันเป็น fixed view นะครับ แล้วมันก็แบบ
400.
เห็นนู่นนี่นั่นแล้วก็สังเกตสามารถสังเกตชำเลืองแล้ว ภาพมันโยกมันหมุนคือเอาแบบง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าเรายืนเล่นเนี่ย
300.
เราจะล้มนะ อันนี้ต้องนั่งแล้วก็เล่นแบบนี้
200.
ลองดูกันว่า
100.
จะ land เป็นยังไง ก็มาสูงแต่แก้ได้นิดหน่อยนะ
50, 40, 30, 20, 10.
นี่ ก็แปะแล้วนะครับ ก็ มันอาจจะมีสะดุดบ้างนะครับ มันกะไอจากส่งภาพจากคอมพิวเตอร์กลับมาที่ หน้าจอแว่นเนี่ยมันใช้ Wi-Fi 5 นะก็โอเคอยู่นะครับ แต่ก็อาจจะมีสะดุด นิดๆหน่อยๆนี่ก็ มาถึงสุดรันเวย์พอดีนะ ไอตัว reverse ดึงขึ้นช้านะครับ ช่วงมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ของ 737 เนี่ย ของ PMDG เนี่ย reverse ดึงไม่ค่อยขึ้นนะ ก็ โดยรวมนะครับมัน VR กับ Simulator เนี่ย มันก็โอเคนะครับ แต่ว่าผมว่าบินแบบเนี้ย เขาเรียกว่าบิน IFR ของเครื่องใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ ผมว่าไม่เหมาะเท่าไหร่ ผมให้มากสุดก็คือไม่เกิน 1 ชั่วโมงนะครับ นี่มันดีที่มันดีอีกอย่างก็คือ เวลาเราแท็กซี่แล้วเราอยากจะเลี้ยว แบบอย่างเงี้ยนะครับ เลี้ยวแบบแคบๆอย่างเงี้ย มันสามารถ หันซ้ายแล้วก็ไปดูได้เลยนะ เนี่ยมันเป็นอิสระมากกับมุมมองนะครับ สามารถหันแล้วก็ไปดูไปอะไรแบบนี้ได้ แล้วมันก็ทำให้การจัดการ ต่างๆมันง่ายขึ้น แต่ เวลาเรา จะมาชะเง้อกดนู่นนี่นั่นในหน้าจอใน cockpit เนี่ย มันก็ แปลกๆนิดนึง แล้วก็หน่วงๆนิดนึงนะครับ จริงๆมันหน่วงเพราะว่าการส่งสัญญาณภาพนะ มันไม่ได้หน่วงเพราะไอ้ตัวแว่นหรือว่าการ control ของเรา เนี่ย นั่นแหละนะครับ ก็ถือว่าดีนะ ไม่เลว ไม่แย่ แล้วก็ไม่เมาเลยนะครับ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากนะครับสำหรับใครที่ อยากจะลอง ซื้อแว่น VR มาใช้แล้วก็เล่น Flight Sim นะครับ อันนี้โหแนะนำเลย แต่ว่า บิน IFR สูงๆเนี่ยนะครับ เราก็จะใช้แค่ตอน บินขึ้นเท่านั้นแหละนะครับ บินขึ้นกับบินลง ตอนบินขึ้น หรือว่าตอนแท็กซี่แล้วก็ไปบินขึ้นอย่างเงี้ย เราก็จะใช้ แล้วก็ เราก็จะถอดออก เพราะคงไม่มีใครมาใส่แว่น VR นั่งเป็นชั่วโมงใช่ไหม แล้วก็ ตอนจะลงนะครับ ตอน descent ลงมาเนี่ยนะครับ อีก 20 นาทีสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย ก็หยิบแว่นมาใส่ แล้วก็ descent แล้วก็บินลงนะครับ อันนี้ผมแท็กซี่เข้าผิดจุดแล้วทำไมมันแคบๆ ก็ประมาณนั้นนะครับ ประสบการณ์ที่ดีนะ เวลาเนี่ย ผมก็พยายามทดสอบทั้งอยู่บนอากาศแล้วก็อยู่บนพื้นนะครับ แต่จุดที่มันทำให้เรารู้สึกดีที่สุดก็คือเนี่ยตอนอยู่บนพื้นที่มันแท็กซี่อย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบได้มุมมองที่ดีกว่า เพราะว่ามันมีไอ้พวก สิ่งต่างๆไว้อ้างอิงเนาะแล้วก็ตอนที่บินลงนะครับ ตอนบินลงกับบินขึ้นเนี่ยที่เราจะใส่ แต่ว่า นอกจากนั้นเราก็ไม่ได้ใส่นะครับ ตอนที่เครื่องมัน cruise อยู่ด้านบนเนี้ยเราก็จะถอดออกแล้วก็ทำอย่างอื่นนะครับ หรือ ผมแทบจะไม่ใส่เลยนะครับ ผมเปลี่ยนมาเป็นหน้าจอปกติแล้วก็บินแบบปกติเลยนะ แต่ว่าตอนที่อยู่ข้างล่างนี้แบบโอ้ ประสบการณ์ดีมากนะฮะ ไม่แปลกใจที่เขามักเอาไปเล่นกับเกมขับ พวกขับรถอะไรพวกนี้นะ มันน่าจะให้ประสบการณ์ที่ ดีมากเลยนะครับ ขนาดอันนี้เป็นเกม Flight Sim เนาะ ก็เบรกปุ๊บ เห็นไหม เวลาเราจะชะเง้อ เวลาเราจะอะไรแบบนี้ก็ดีนะครับ ก็ใส่ park ไป parking brake ปั๊บ แล้วก็ ทำอะไร เปลี่ยน มาใช้ APU แล้วก็เราจะดับเครื่องกันนะ นี่ เวลามันกดมันก็แบบกดยากหน่อยนะครับ มันแบบอาจจะหน่วง จากเมาส์ เพราะว่า Wi-Fi เวลามันส่งสัญญาณมันก็มี delay นิดหน่อยแหละนะครับ แต่ว่าพอเราอยากจะใช้โดยความแม่นยำอะไรแบบนี้ มันก็อย่างนี้ นี่เราเปลี่ยนมามุมมองมาดูมุมมองด้านนอกนะครับ มันเป็นยังไงก็ มันสามารถมองได้ปกติแบบนี้เลยนะครับ แต่เวลาเราหันซ้ายหันขวาเนี่ย ภาพมันก็จะฟุบฟับไปแบบนี้นะครับ พูดถึงว่าอิสระในการมองมัน ก็ดีนะครับ แต่ว่า เวลามันหันมันก็จะแบบอาจจะทำให้คนอื่นเวียนเนาะแต่คนเล่นไม่เวียนหัวนะนี่มันสามารถมองซ้าย อันนี้คือเรามองซ้ายมองขวานะครับหันหัว ก็ประมาณนี้นะครับ ชอบไม่ชอบก็ลองตัดสินใจดูนะครับ